ตรวจค้นกระเป๋าที่สนามบินจีนแบบไม่รู้ตัวจริงๆ ตอนแรกพี่อาคิดว่าในกระเป๋าพี่อาต้องมีอะไรที่หายไปแน่นอนเลย การที่เราโดนตรวจกระเป๋าเนี่ยแสดงว่าเรามีอะไรที่น่าสงสัยอยู่ในกระเป๋า แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรที่หายไปเลยจ้ะเขาคงสงสัยแล้วก็เปิดตรวจนะคะแล้วก็ใส่จดหมายเข้ามาข้างในแล้วก็ wrap กระเป๋าให้เราอย่างดีเท่านั้นเอง ถ้าใครเจอสถานการณ์แบบนี้ที่เมืองจีนไม่ต้องตกใจนะคะ ส่วนมาถึงโรงแรมนะคะ น้องชายที่เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนแต่งหน้าเขาก็จองห้องให้แบบอลังการงานสร้างมาก แล้วก็มี welcome ที่เป็นขนมด้วย นอนซะดึกเลยค่ะ ต้องรีบตื่นเช้ามาแต่งหน้านะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นงานสอนแต่งหน้าวันแรก โดยครูที่สอนนะคะ จะเป็นครูจอยครูโรสแห่ง Sister Makeup ค่ะ แล้วก็พี่อานะคะ ก็มารับบทล่ามอำนวยความสะดวกให้ครูนะคะ จริงๆที่โรงเรียนน้องชายนะคะเขามีจ้างล่ามมาให้ ก็จะเป็นล่ามแบบอังกฤษจีนค่ะ แต่ว่ารอบนี้นะคะครูจอยครูโรสบอกว่าอยากให้เจอามาด้วย แล้วก็เจอาพูดภาษาจีนได้นะคะ ก็ก็มาเจรจาสื่อสารนะคะเผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่องซึ่งพี่อาก็เต็มใจนะคะ ก็บินมาจากกวางโจวแล้วก็มาเป็นครูผู้ช่วยสอนนะคะ แล้วก็มาเป็นล่ามด้วย ถึงแม้ว่าเราจะพูดได้แบบงูปลาปลาอาจจะไม่ได้เรียนจีนมา แต่เราก็สื่อสารได้เนาะบรรยากาศในการเรียนการสอนนะคะ ก็สนุกมากๆทุกคนนักเรียนที่จีนเนี่ยกระตือรือร้นแล้วก็มีความตั้งใจมาก ๆ เลยค่ะคลาสสอนแต่งหน้าที่เมืองจีนนะคะ ของ Sister Makeup กับ เจ ที Image มีทั้งหมด สาม วันค่ะ ซึ่งวันแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทุกคน happy มาก ๆ ตอนเย็นนะคะ น้องชายก็พาออกไปดินเนอร์ แล้วก็ไปเดินเล่นค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในคลิปหน้านะคะ